แล้วก็เราก็มาแชร์ แล้วก็เป็น entire screen โอ้กลับมาแล้ว สวัสดีค่ะนักเรียนขอต้อนรับสู่ห้องเรียนภาษาอังกฤษอ่านเขียนนะคะ ชั้นม 5/5 กับบ่ายวันศุกร์นี้นะคะ วันที่ 22 มกราคม 2564 ปลุกผัก เล็กน้อยนะคะ อากาศร้อนคอมแห้งในที่สุดก็กลับมาได้แล้ว นักเรียนก็ น่ารักมากนะคะ คืออยู่เป็นเพื่อน ยังไม่ไปไหนมาเรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ หน้าจอที่นักเรียนกำลังจะเห็นต่อไปนี้คือการทบทวน แป๊บหนึ่งนะคะ ที่เราคุยกันไว้นะคะ หาที่ ผิดของ บทความนี้นะคะ ซึ่งผิดได้ทั้งหลักไวยากรณ์ นะคะการสะกดคำ วรรคตอน และการใช้พิมพ์ grammar ไวยากรณ์ punctuation วรรคตอนรวมทั้งเครื่องหมายคั่นต่างๆ spelling การสะกดคำและ capitalization นะคะ อันดับแรก มาทวนหน่อยสิยังจำได้อยู่ไหมที่ตอบไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ Howard Hughes was born in Texas in 1906 ผิดตรงไหนบ้าง
หน้า นาม
Hughes นามสกุลแล้วก็คำว่า Texas
เท็กซัส
ต่อไป He was one of the richest men in the world, but he was very strange ผิดตรงไหนคะ
ก่อนหน้าบัตรเป็น
หน้า but ต้องมีคอมมาเพราะว่าใช้ but. For example, he eats the same dinner every night ผิดตรงไหนคะ
For example
หลัง for example ต้องมีคอมมานะคะ
มา
นี่คือเป้าหมายที่นักเรียนจะต้องรู้จักนะคะ รู้จำและนำไปใช้นะคะ ว่าอ้อ หน้า but ต้องมีคอมมาหลัง for example ต้องมีคอมมานะคะ นอกเหนือจากที่จำมาได้ก่อนหน้านี้แล้วว่า ชื่อคนนามสกุล ชื่อเมืองต้องใช้ขึ้นต้นพิมพ์ใหญ่ต่อไปค่ะ ผิดที่คำว่า ต่อไปหนูจะได้จ้องไว้เลยว่าคำกริยานะคะ ในเรื่องที่เป็นเรื่องราวในอดีตจะต้องเป็นรูป verb ช่องที่2 หรือ
สอง
past tense นะคะเอาต่อไปค่ะ อันไหนอีกผิดตรงไหนอีก การพูดถึงอาหารค่ำประกอบด้วยสเต็กคอมมา potato comma ใช่ไหมคะต่อไป later ต่อมาในชีวิตของเขา he became even stranger เขาก็ยิ่งแปลกไปอีกทำไมคะ ตรงนี้ใช่ไหมคะเซ colon ถูกไหม ไม่ถูกต้องเป็นเครื่องหมาย comma for example, for instance ต้องใช้เครื่องหมาย comma เด็กๆมองธรรมชาติของภาษาอังกฤษออกไหม คนที่เขาแบบถนัดภาษาอังกฤษคือคนที่รู้เยอะ เพราะฉะนั้นเวลาที่นักเรียนเข้ามาในห้องอ่ะนักเรียนตั้งเป้าหมายว่าได้รู้อะไรถ้าเรียนได้รู้เพิ่มได้เรื่อยๆนั่นแหละมาบรรลุวัตถุประสงค์การนั่งเรียนนะคะ รู้เยอะรู้แล้วต้องจำได้นะคะ แล้วก็ไปใช้บ่อยๆจะได้ไม่ลืม He did not wear clothes and did not cut hair ปรากฏว่าสะกดผิดอยู่ที่นี่นะคะ hair Huge die อ่ะ die เติม s ไม่ถูกต้อง die เติม ed หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า10ครบแล้วดูซิถูกหรือไม่ หนึ่งเดี๋ยวเป็น S ใหญ่ Texas T ใหญ่ นะคะ หลังคำว่า world ต้องคอมมาเนื่องจากว่ามีคำว่า but ตามมา คำว่า for example ต้องมีเครื่องหมายเข้ามานะคะ แล้วก็คำว่า eat เปลี่ยนเป็นคำว่า ate นะคะ
เอ
หลังคำว่า steak ก็ต้องมีคอมมานะคะ เพราะการจะเล่าเรื่องว่ารายละเอียดว่าสเต็กไม่ใช่ดินเนอร์มีอะไรบ้าง หลัง potato ก็ต้องมีคอมมาคือคอมมาทุกรายการ ก่อน and ก็คอมมา ต่อไปคำว่า for instance ต้องเป็นเครื่องหมายคอมมาไม่ใช่ colon คำว่า hair สะกด hair และคำว่า die ก็ต้องเป็น died อ่ะ จบแล้ว ทีนี้ไปที่บทที่ 5 เรื่องของอะไรคะ เรื่องของ nature attacks นะคะ ก็แปลว่าการโจมตีทางธรรมชาตินะคะระหว่างนี้ให้นักเรียนเปิดหน้า 102 รอก่อนนะคะ ตอบคำถามถูก ไปด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ซ้อมไปก่อนแล้วเดี๋ยวนักเรียนก็จะ หมดเรียนเนาะ ซ้อมไปก่อนแล้วเดี๋ยวต่อไปนักเรียนก็จะ ตอบเป็นภาษาอังกฤษที่หน้าชั้นเอาคะแนนนะคะ มีใครเตรียมไว้เลยไหม อาจจะเก่งเกินละ Do more men than women die from lightning เขาบอกว่าฟ้าผ่าเนี่ย ผู้ชายตายมากกว่าผู้หญิงนักเรียนว่าจริงไหม Yes or no
ไม่ดี
อันนี้ไม่ต้องแบบไม่ต้องซีเรียสว่าจะต้องตอบให้ถูกเอาตอบตามแบบ
no
according
วิจารณ ญาณ
to your horizontal อ่ะเท่าที่นักเรียนแบบจะคิดว่ามันน่าจะเป็นยังไงเนี่ยค่ะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการชวนคุยนะคะ มันยังไม่ได้แบบฟันธงเอาไว้เป็นอ่านเรื่องก่อน Is it good idea to go under มันเป็นเรื่องที่ดีไหมที่จะไป go under tall tree ไปยืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ไปยืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ When there is lightning ตอนฟ้าผ่า
ไม่ดี
ตอนฟ้าผ่านี่ไปยืนใต้ต้นไม้ใหญ่ดีไหม
ไม่ดีค่ะ no
เพราะอะไรอ่ะ
ตอบสองข้อ
เพราะฟ้ามักจะผ่าที่ไหน
ใต้ต้นไม้ กับ
ฟ้ามักจะผ่าจุดที่สูงที่สุดในบริเวณนั้นนะคะ นักเรียนเดินกลางทุ่งนาปุ๊บนักเรียนเป็นจุดที่สูงที่สุดของทุ่งนาก็คานาก้าไป นะนักเรียนก็จะขึ้นสวรรค์เร็วไปนะต้องระวัง Do science know นะคะ นักวิทยาศาสตร์เขา know everything about tornado อ่ะเราออกเสียงว่า tornado นะ ภาษาอังกฤษออกเสียงว่า tornado tornado เออทำไมเขาออกเสียงไม่เหมือนเราเว้ย The science know everything about tornado เขาบอกว่านักวิทยาศาสตร์เนี่ยรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับ tornado ไหม จากเขาแล้วอย่างเงี้ยเหรอคุณต้องตอบ yes หรือ no
ตอ บ
Do the United States have more tornado than any place in the world? นักเรียนว่าสหรัฐเนี่ยเป็นที่ที่เจอพายุทอร์นาโดเนี่ย มากกว่าที่อื่นๆไหม Yes หรือ no
Yes.
อ่ะแล้วคำถามนี้ก็ตอบไปแล้วก็ไม่มีconfirm ด้วยนะว่าตอบถูกไม่ถูกต้องไปอ่านเนื้อเรื่องใช่ไหมคะอ่ะ free reading ค่ะ
ใช่ค่ะ
ให้นักเรียนตอบคำถามนะคะ มาเร็วใครจะออกมาหน้าชั้นเล่าให้ครูฟังเขาบอกว่า What is happening in the photo on page 104 and 105 ซึ่งมันเป็นรูปแบบ tornado นะคะ มันเป็น a huge tornado เป็นพายุขนาดใหญ่ที่ sweep across field นะคะ ที่มันกวาดเอาบริเวณพื้นที่ทุ่งนาทุ่งหญ้านะคะ ในแคมโบนะคะ ในโคโลราโดนะคะ ในเมืองในรัฐเมืองแคมโบในรัฐโคโลราโดประเทศสหรัฐอเมริกาในปี 2010 นะคะเมื่อไม่นานมานี้เอง How can lightning be dangerous? แล้วบอกว่าฟ้าผ่าอันตรายยังไง ตอบได้ไหมเอ่ย
ตาย
อันตราย มันทำให้เราตายกันเลยอันตราย มันเหมือนไฟช็อตขนาดใหญ่เนาะมันไฟช็อตขนาดใหญ่
ใช่
มันทำให้เกิดการเผาไหม้ใช่ไหมคะ ฉีกขาดของแบบวัตถุที่โดนฟ้าผ่า คนไทยถึงเรียกว่าผ่าไงฝรั่งเขาจะมีอยู่คำเดียว ฟ้าร้องกับฟ้าผ่านี่คำเดียวเลยคือคำว่า lightning
ไอจริง
lightning คำเดียวเลย แต่คนไทยนี่แยก ได้ยินเสียงเรียกฟ้าร้อง เห็นว่ามันไปทำร้ายใครเราก็เรียกมันว่าฟ้าผ่าทั้งที่มันคือสิ่งเดียวกัน แต่คนไทยเราแยก ของไทยเรามีฟ้าแลบฟ้าร้องฟ้าผ่า ฟ้าแลบ ฟ้าร้อง ฟ้าผ่า มีสามอันฝรั่งมีฟ้าแลบกับฟ้าผ่า lightning แล้วก็มีฟ้าร้อง thunder อันนี้ก็แยก What can you do to protect against the lightning strike? นักเรียนจะปกป้องตัวเองยังไงจากฟ้าผ่า เขาใช้คำว่า strike strike เป็นคำกริยาของ lightning นักเรียนจะปกป้องตัวเองยังไงกับฟ้าผ่าหนึ่ง
อยู่ในบ้าน
อยู่ในบ้านสอง
ไม่ใกล้ต้นไม้ใหญ่หรือที่โล่ง
ลดความเสี่ยงใช่ไหมลดความเสี่ยงไม่ไปใกล้ต้นไม้ใหญ่ ไม่มีโลหะที่เป็นสิ่งที่ล่อฟ้าใช่ไหมคะคลื่นโทรศัพท์นะต้องปิดใช่ไหมคะต้องปิดเครื่องโทรศัพท์เลยนะคะเพราะเคยมีแบบว่าโทรศัพท์เข้าแล้วมันไม่ได้มาเข้ามาแต่คลื่นโทรศัพท์เด้ฟ้าผ่าก็เข้ามาในโทรศัพท์ด้วยโดนคนถือไปเลยเอาต่อไปมาจับคู่คำศัพท์เลย วันนี้จะได้อันนี้อย่างเดียวซะมั้งลองดูสิ lightning bolt
สายฟ้า
lightning bolt amaze
ทำให้ตกใจกลัว
frighten
เพื่อขู่
injure
ได้รับบาดเจ็บ
to explode
ระเบิด
ระเบิด to protect
ปกป้อง
a shelter
ป้องกัน ที่พักพิง
Attract
เพื่อดึงดูด
ดึงดูดใช่ มันจะไม่เหมือนอันที่ไม่มีตัว R ถ้าไม่มีตัว R นี่มันจะออกเสียงว่า attack แปลว่าโจมตี แต่นี่มันมีตัว R ก็จะเป็น attract แปลว่าดึงดูดนะคะ เป็นญาติกับ attractive แปลว่าที่ดึงดูดใจ อ่ะ ทีนี้ข้อ A make someone or something want to come ทำให้บางคนหรือบางสิ่งต้องการจะมาที่นั่น เราเรียกว่าอะไร
ที่พักพิง
ทำให้ใครบางคนต้องการที่จะมาที่นั่นนะตอบข้ออะไร
To attract ค่ะข้อแปด
มีคนบอกว่า attract มีคนบอกว่าข้อ8มีบางคนบอกว่าข้อ7อ่ะขอเสียงนักเรียนคนอื่นบ้าง เพื่อหาน้ำหนัก
อ๋อเพื่อดึงดูดค่ะ
อ่ะเปลี่ยนใจไปเป็นข้อ8แล้วอ่ะคุณครูเขียนไว้ให้ก่อนนะคะว่าข้อ8นักเรียนขอตอบ A คู่กับ A ต่อไปค่ะ bright flash bright แปลว่าสว่าง flash แปลว่าแสงวาบ of light ของแสง แสงสว่างวาบ you see in the sky ที่คุณเห็นบนท้องฟ้า during a storm ท่ามกลางพายุ
ข้อหนึ่ง
อ่ะหนูว่าเอา
ตอบ
B ไปตอบข้อ1โอเคอ่ะต่อไป ข้อ C stop someone or something from being harmed stop someone or something from being harmed หยุดบางคนหรือบางสิ่งจากการถูกทำร้าย
ข้อหกค่ะ
มันแปลว่าอะไรคะ
ป้องกัน ปกป้อง
ปกป้องถูกต้องค่ะใช้คำว่าปกป้อง ต่อไปค่ะ hurt hurt แปลว่าทำร้ายเลย
เออ
ข้อสี่ค่ะ
สี่ค่ะ
มีคนบอกว่าข้อ4 injure ใช่ไหมคะได้รับเจ็บค่ะคิดว่าเป็นอันนี้ต่อไป
ได้รับบาดเจ็บ ใช่
ข้อ E ค่ะ blow พัด
ค่ะ
apart blow apart ก็คือ
แล้ว
มันไม่ใช่แค่แปลว่า พัดให้มันแยกออกจากกันนะคะมันไล่กับ bomb เหมือนระเบิดนะคะ
ข้อห้าค่ะ
ข้อ5ค่ะว่า blow apart มันแปลว่าระเบิด จะบอกไปเลยก็เดี๋ยวจะง่ายไปอะต่อ building อาคาร or place หรือสถานที่ where you are safe ที่ซึ่งคุณปลอดภัย from harm จากอันตราย
ข้อเจ็ดค่ะ
ข้อ7นะคะ ตอบข้อ F ต่อไปค่ะข้อ G surprise greatly ประหลาดใจมากๆ
ข้อสองค่ะ
ข้อ 2
ชู
Number two ต่อไป make afraid ทำให้หวาดกลัว เหลืออันเดียวใช่ไหม
ใช่ตอบ H ข้อสามตอบ
เรามาดูเฉลยกันข้อหนึ่ง lightning bolt แปลว่าอะไรนะ lightning bolt
สายฟ้า
สายฟ้าถูกต้องค่ะ ข้อสอง to amaze ทำให้ประหลาดใจ ตอบข้อ E surprise นะคะ นักเรียนก็ต้องจับคู่กันไว้นะคะ เวลานักเรียนไปทำข้อสอบนักเรียนจะได้ทำได้ amaze กับเอ้าไปแล้ว amaze กับ surprise ต่อไป ข้อสามค่ะ
H
Frightened คือ afraid นะคะ ไปข้อสี่ injure
E
hurt นะคะ hurt ต่อไป to explode นะคะ explode ก็เป็น ข้อ E นะคะจำคำว่า bomb ไว้ก็แล้วกัน bomb แปลว่าระเบิดนะคะ
ระเบิด
blow apart
ใช่บอม
เป่ากระจุย blow apart พยายามจะหาคำว่าเป่ามาไว้ blow แปลว่าเป่า blow apart เป่ากระจุยก็คือระเบิดนั่นเองต่อไป to protect
C
ใช่เฉลยถูกต้อง ต่อไปข้อ 7 shelter แปลว่าที่พักพิง ก็ให้นักเรียนนึกถึง building กับ place ไว้นะคะ
Reading
กับข้อ A ไปข้อ 8 นะคะ attract นะคะ attract แปลว่า
A
ดึงดูดใจก็คือทำให้มานะคะดูดให้มา
ถูกมาเลย
พูดถูกหมดเลยคือเก่งแค่ ส่วนเรื่องราวเหล่านี้อาจจะต้องไปอ่านในห้องเรียนกันนะคะ
โอเคค่ะ
ครูขอโทษวันนี้ได้เรียนนิดเดียวนะคะ อุปสรรค เรื่องของเทคโนโลยีนะคะ คือจริงๆครูประมาทเองแหละครูถ้าเกิดครูไม่ประมาทนะครูรู้แล้วว่าคอมพิวเตอร์ครูมีนิสัยชอบที่จะแบบใช้แอร์ตลอดเนี่ยครูก็จะเปิดดีงก อ่ะ ขอปิดการบันทึกนะคะ
ค่ะ
โอเคแล้วก็